สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับคลิปแรกของวันนี้ เราจะทำอะไรกันบ้าง <laughs> เออนะครับเป็นการย้ายต้นไม้ใหม่เนาะ ย้ายต้นไม้ที่พี่รัชนีปลูกครับ คือมันถี่เกินแล้วมันไม่เป็นแถวเป็นแนว ก็เลย เราจะ <laughs> ย้ายต้นไม้ที่ปลูกก็จะมีต้นทุเรียนต้นมังคุดต้น ส้มต้น ลำไย มังคุดอ่าเงาะก็มีนะครับเงาะเดี๋ยว ตอนนี้เรามีอะไรปลูกมั่งนะครับย้ายย้ายย้ายคือมันมันถี่กันเกินไปแล้วมันไม่เป็นแถวเป็นแนวเนาะ ก็เลยจะทำการย้ายให้ ดินขุดไม่ยากครับ ย้ายที่สำคัญคือทุเรียนนี่นะครับทุเรียนต้องหามุมดีๆให้เขาสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันมีต้นอะไรมั่ง ตอนนี้ย้ายได้สองหลุมแล้ว ก็นี่ต้นจะเป็นน่าจะเป็นเงาะตอนนี้เงาะ ยอดตายแล้วนี่น้ำไม่ถึงนี่เดี๋ยวเราต้องจัดการรดน้ำเอง ต้องน้ำต้องถึงครับไม่ถึงก็ตายแน่นอนเลยเนี่ยแบบนี้ ยอดไปแล้วเนี่ย เราดูอีกทีครับเราจะรอดไหม ยอดไปแล้วเนี่ย เนี่ย ยอดเหี่ยวแล้ว อ่ะลองดูกันต่อไปจะจะรอดไหม นี่ต้น ขนุน กำลังแตกยอดใหม่โอเคขนุนจะย้ายละย้ายใหม่ ขนุน แล้วนี่ก็ส้มเขียวหวานไปเล่นอะไรกันมานั่นมาเนี่ยลูก น่ะไปเล่นบ่ออะไรมาไม่รู้น่ะลูกน้องแต่ละตัวนี่ นู่นไปแล้วนู่นโดนด่าไปแล้วนู่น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  นี่ก็เป็นส้มเขียวหวาน นี่มะม่วงเบานะ มะม่วงเบาแต่ไม่มีมะม่วงมันยังไม่มีนี่ต้นลำไย ลำไย นี่ทุเรียน ทุเรียนสองต้นก่อน นี่มังคุด มังคุด นะครับ มังคุด อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ ย้ายต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นแถวเป็นแนวนิดนึงให้สวยงามนิดนึง ผสมดินปลูกสักแป๊บนะครับ ร้อนแล้วร้อนแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็ขยาย เออหลุมออกแล้ว ดูกว้างขึ้น ดู การเจริญเติบโตต่อไป เนี่ยต้นทุเรียน กับต้นมังคุดอยู่แถวเดียวกัน นี่ต้นทุเรียนหนึ่งต้นสองต้นอีกต้นหนึ่ง หนึ่งต้นสองหนึ่งต้นสองต้นสามต้นมังคุด เงาะอยู่ไหนเนาะโอ้เงาะอยู่นี่ <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวมะนาวออกต้นเดียวก็เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรปนเลย มีแต่ผลไม้ที่เราชอบกินทั้งนั้น อ่ะก็สวัสดีก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ